ส่วนที่เหลือเอาไปฝังกลบครับมีบ่อฝังกลบใช่ไหมเดี๋ยวขอดูทั้งสองที่นะครับครับเดี๋ยวไปดูที่คัดแยกก่อนเนาะ แต่นี้ไม่ได้มี แต่นี้ไม่ได้มีระบบคัดแยกหน้าสายพานใช่ไหม
ปีหกสี่ครับก็ไม่ได้เดินระบบมาตรวจสอบเลยครับก็ได้ในปีห้าหก นะครับ แล้วก็คนใหม่มาต่อนะครับ ซึ่งปัญหาของเราเนี่ยก็คือว่าเริ่มขออนุมัติโครงการศึกษาออกแบบนะครับ มาตั้งแต่ปีห้า ห้าห้า
ปี
ปีห้าสิบ ห้าสิบครับสองห้าห้า
โครงการ
ห้าห้าสองถึงห้าหกครับ
ตัวท่านหน่อยนะ
ครับผม
ห้าสองถึงห้าหกห้าเจ็ดปฏิ
ครับแล้ว ห้าหกหมดวาระเลือกตั้งใหม่ได้คนใหม่มาครับแล้วก็ปฏิวัติห้า
อ๋อ วันนี้กรรมาธิการโดยท่านเสรีพิศุทธ์ นะครับได้มอบหมายให้ พวกเรานะครับได้ลงมาดูข้อเท็จจริงในพื้นที่แล้วก็มาประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะได้ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าในประเด็นที่มีผู้ร้องเรียนไปนะครับในข้อเท็จจริง กับในสิ่งที่หน่วยงานที่รับผิดชอบในการดำเนินการเนี่ยนะครับได้เป็นไปตาม ข้อกล่าวหาที่มีผู้ร้องเรียนได้ร้องไหมนะครับ ในเบื้องต้นที่ทางกรรมาธิการได้มาดูนะครับแล้วก็ได้ให้คำแนะนำกับในส่วนของทางเทศบาลนะครับที่เป็นเจ้าของโครงการได้พิจารณาในเบื้องต้นก็คือว่าตอนนี้มันมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนของ โรงคัดแยกขยะนะครับเพื่อทำปุ๋ยนะครับหรือว่าโรงที่เรียกว่าโรงโรงคอมโพสต์เนี่ยนะครับ ในประการแรกก็คือว่านะครับสิ่งที่ทำในขณะนี้นะครับมันในตัวโรงงานเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปดูว่า ที่มาของการออกแบบแต่เรื่องของการใช้งบประมาณเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะว่าโครงการนี้มันเกิดมาตั้งแต่ประมาณปีห้าหกนะครับส่วนที่สองนะครับที่เรามาดูที่เห็นในขณะนี้ก็คือว่าเมื่อโรงคัดแยกขยะมันใช้การไม่ได้ครับทางเทศบาลก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการนำขยะมาฝังกลบนะครับซึ่ง การฝังกลบเนี่ยครับมันจะต้องเป็นไปตามหลักวิชาการนะครับที่เรียกว่า sanitary landfill เนี่ยนะครับมันจะมีหลักวิชาการของมันอยู่นะครับที่เราเดินดูตอนนี้นะครับทราบว่าทาง เจ้าของพื้นที่เนี่ยครับได้ฝังกลบขยะไป ไปสามบ่อแล้วนะครับซึ่งบ่อที่หนึ่งเนี่ยมีพลาสติกปูที่เรียกว่า liner นะครับแต่บ่อที่สองบ่อที่สามไม่มีในขณะที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้คือบ่อที่สี่นะครับก็คือว่า ในเรื่องของพลาสติกที่จะต้องปู ชั้นชั้นล่างชั้นใต้ดินเนี่ยครับเพื่อกันน้ำที่มันจะซึมลงไปในผิวดินชั้นล่างครับไม่ไม่มีนะครับซึ่งเราก็ได้ให้ข้อแนะนำทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเบื้องต้นก่อนว่าจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนเพราะว่าว่าเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันมีสารเคมีหรือว่าขยะที่นำมาฝังกลบแล้วมีสารพิษ ตกค้างนะครับคือเรื่องที่สตงให้คำชี้แนะไปนะครับตอนนี้เนี่ยทางการบรรณาธิการของเราคือ มีท่าน พิสิทธิ์ลีลาวัชโรภาสนะครับอดีตผู้ว่าสตงเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาการบรรณาธิการปปชอยู่ด้วยนะครับถ้ามีเรื่องที่สตงให้คำแนะนำท้วงติงไปแล้วนะครับถ้าจังหวัดยังไม่ดำเนินการในการที่จะฟ้องร้องนะครับในการที่จะ เรียกร้องความเสียหายทางทางแพ่งนะครับ กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็จะดูว่า ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมีเหตุผลยังไงนะถึงไม่ดำเนินการตามข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำของสตงนะครับ ถ้ามีเหตุผลไม่เพียงพอเนี่ยครับทางงานราชการก็จะได้พิจารณาในอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับโดยเฉพาะในส่วนของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ครับ นี่ทางการราชการก็คงจะได้ไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดก่อนว่านะครับในส่วนของแผนการศึกษานะครับที่ นำมา สู่ที่มาของเครื่องเครื่องจักรตัวที่เราเห็นเนี่ยครับกับนะครับในเรื่องของ การใช้งบประมาณและนะครับประโยชน์ที่การใช้เครื่องจักรนะครับแล้วเราต้องดูด้วยว่า เทคโนโลยีเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมาจากไหนยังไงนะครับเพราะว่าการบริการปชเรามีเรื่องร้องเข้ามาเยอะนะครับ งบประมาณมาควบคู่กับของโดยที่ให้ปลายทางก็คือในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยเขารับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เลือกเองนะฮะก็ต้องพูดตรงนะครับท้องถิ่นไม่ได้เลือกเองคนที่อยู่ส่วนกลางเนี่ยเลือกมาให้เขาให้เงินมาให้ของมาเขาทำตามที่ที่เขาส่งมาให้อย่างเงี้ยนะครับท้ายสุดแล้วปัญหามันเกิดจากที่เราเห็นนะครับ
เกี่ยวกับน้ำเสียสภาพแวดล้อมครับผม
น้ำเสียจากไหนครับ
จากบ่อขยะ
มันมันล้นล้นไหลบ่าลงไปเหรอ
เมื่อไหลบ่าลงไปหน้าฝนครับผม มันไปเลือกสวนไร่นาแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติครับแรกๆมันก็ลงไปที่ลำห้วยวังม่วง แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำวังแสง
ครับ
และมันจะล้นลงไปที่ลำน้ำบัง
ครับ
ออกจากลำน้ำบังก็สู่ลำน้ำก่ำ มันก็จะลงแม่น้ำโขงต่อไป
เป็นวันนี้มาหลาย
อยากฝากให้หน่วยงานงบประมาณนะพิจารณาเสริมงบประมาณมาตรงนี้ด้วยครับมามาให้โรงงานมันเดินต่อไปได้ไง เดี๋ยวนี้ยังไม่ล้นแต่ต่อไปไม่แน่ครับเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงสามปีผมว่ามันจะหมดที่ฝังแล้วนะ ก็อย่างที่คณะกรรมการเห็นนะครับมันเสียดาย ขยะนี่ถ้าทำให้เป็นประโยชน์มันก็ได้ประโยชน์นะครับ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ได้ แต่ว่ากรรมาธิการท่านจะเห็นใจไหมจะให้งบประมาณของเทศบาลมาทำไหม และการทำถ้าได้งบประมาณอีกเราจะ มีแผนว่าคณะกรรมการชุมชนจะเข้าไปดูแลงบประมาณในส่วนนี้ จะให้มีการรั่วไหลเหมือนเหมือนอย่างแต่ก่อนมา
แล้วโรงงานที่เรา